สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้บอลไทยแล้วก็บอลเอเชียน้อยมากๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูลีกยุโรปกันบ้างละกัน ก็มีหลายท่านที่ ติดตามแล้วก็ขอกันมานะ ก็จัดให้ครับเอาไปดูกันที่คู่แรกครับตี 2จะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็เป็นนัดที่2นะของฤดูกาลนี้นะครับนิวคาสเซิลครับเจอกับลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลครับเกมแรกเนี่ยก็ทำศึกอีสานดาร์บี้นะบุกเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 0-0 นะครับเกมนี้เล่นในบ้านเจอของแข็งแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนะครับต้องมีสมาธินักเตะที่เสียไปอย่างอิซักอะไรพวกนี้ก็ต้องตัดไปเลยเล่นกันเป็นทีมให้มากขึ้นนะครับก็เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับที่เหลือแนวรับเป็นวาเลนติโน ลีฟาเมนโตนะครับมีแดนเบิร์นนะครับฟาเบียนแชร์นะครับเคียรามชิปเปียนะครับแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นโจลินตันนะครับซานโดโตนาลีนะครับบรูโน่โกมาเลสส่วนแนวรุกก็จะเป็นทางด้านของฮาวิบาร์อันโทนีอิรันกาแล้วก็อันโทนีกอร์ดอนนะครับทีนี้มาดู ทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะเกมแรกก็เบียดแซงบอร์นมัธในช่วงท้ายเกม 4-2 นะก็ถือว่าเกมรุกยังคือจุดเด่นของพวกเขาอันตรายในทุกตัวเลยครับของแนวรุกแต่ว่าเกมรับเนี่ยก็ต้องขันน็อตนิดนึงเพราะว่าก็ดูหลวมๆเหลือเกินนะครับเกมนี้ ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับมีเคอร์ติสโจนนะครับอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์จิลฟานไดนะครับมิลอสเคอร์เคสมิดฟิลด์จะเป็นโดมินิกเซอร์บอสไลนะครับอเล็กซิสแมกอลิสเตอร์โกดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับฟอเรนเวียตส่วนหน้าเป้าใช้เป็นฮูโก้อีกิติเก้นะครับก็กำลังฟอร์มฮอตเลยศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสคนนี้นะครับการพบกันของคู่นี้ เจอกันมาใน 5 ครั้งหลังนี่นิวคาสเซิลนี่ไม่ใช่หมูสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ นิวคาสเซิลชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ก็จริงแต่ว่าในฤดูกาลก่อนเนี่ยนิวคาสเซิลเล่นในบ้านเสมอ 3-3 นะก็ต้องบอกว่ายังเสมอได้แล้วก็ในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลชนะไป 2-0 ส่วนลีกคัพเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลที่แพ้นิวคาสเซิลไป 1-2 ก็ไม่ง่ายนะครับเกมนี้วันนี้เนี่ยเขามองว่าทางด้านของลิเวอร์พูลก็ดูเป็นต่อนิวคาสเซิลอยู่เล็กน้อยนะครับผมมองว่า วันนี้เนี่ยไม่ง่ายนะผมชอบนิวคาสเซิลนะผมมองว่ามีสิทธิ์ยันเสมอหรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะสำหรับ ทูนามี่อย่างนิวคาสเซิลผมชอบเจ้าบ้านนะครับผมมองว่าไม่แพ้ลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับทีนี้มาต่อกันที่ ตี 1:45 นาทีก็จะเป็นเซเรียอาอิตาลีนัดเปิดสนามกันบ้างนะไปดูกันที่อินเตอร์มิลานครับเจอกับโตริโนอินเตอร์มิลานช่วงปรีซีซั่นถ้าไม่นับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเนี่ยพวกเขาหลังจากที่จบฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพชนะรวดมา3เกมติดแล้วนะครับเกมล่าสุดก็ชนะโอลิมเปียกอสมา 2-0 ซึ่งเกมนี้ก็จัดหนักจัดเต็มแน่ๆครับก็จะมาในระบบ 3-5-2 นะผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์นะครับแนวรับมีอเล็กซานโดบาสโตนีฟรานเชสโกเอเซอร์บี้นะครับเบนจามินปาวานะครับมีมิดฟิลด์อย่างหลุยส์เอลิเก้นะครับเฮนริกมาคิตายานนะครับนิโคโรบาเลล่านะครับเดนเซล ดุมฟิสนะส่วนแนวรุกจะเป็นลาตาโรมาติเนสจับคู่กับมาคุสตูลามนะครับทีนี้ มาดูกระทิงหินอย่างโตริโน่นะก่อนเปิดฤดูกาลอุ่นเครื่องมา 5 เกมก็ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะล่าสุดลงเตะบอลถ้วยโคปาอิตาเลียก็ชนะโบรีนามาบุดวิด1-0 นะครับเกมนี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อย่างใดเช่นเดียวกันก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูครับจะเป็นฟานโกอิสราเอลแนวรับมีมาคุสปีเดอร์สันนะครับซาอูโคโค่นะครับอดัมมาซีนาคริสเตียโนบิรากีนะครับแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นทางด้านของกิวิดัสกิเนติสนะครับเซราเล่คาซาเดนะครับแล้วก็มีเซริลเอ็นกอนเก้รวมไปถึงนิโคลาวาราซิสแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นซากาเลียเอบูคาลาวนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นเชอาดัมการพบกันของคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังอินเตอร์ชนะรวดเลยแบบไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับชนะทุกเกมแต่วันนี้เขามองว่าอินเตอร์มิลานเป็นต่ออยู่พอสมควรต้องชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไปนะครับผมมองว่าเกมแรกเนี่ยมันยังอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อาจจะแค่เบียดเท่านั้นนะสำหรับอินเตอร์มิลานผมชอบโตริโน่นะครับสำหรับคู่นี้ ทีนี้มาดูกันเที่ยงคืนครึ่งจะไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนเป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของราโยบาเยกาโน่นะครับเจ้าบ้านบินเบาเกมแรกประเดิมสนามเปิดบ้านเฉือนชนะเซบีย่าไป 3-2 โดยไม่ได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมเลยนะครับเกมนี้ก็จัดเต็มเช่นเคยมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นอูไนซิมอน แนวรับมียูริเบอร์ชิเช่นะครับไอตอปาเลเดสนะครับดานี่วิเวียนเคซุสเอเลโซนะครับมิดฟิลด์เป็นลุยส์กาลาเลต้านะครับมิเคลจัวเกกิซ่าแล้วก็นิโก้วิลเลียมอเล็กซ์เบนกูแล้วก็ไอนากี้วิลเลียมขณะที่หน้าเป้าใช้เป็นมาโลนซันนาดีนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนกันบ้างก็ต้องบอกออกสตาร์ทได้ดีเลยทีเดียวนะบุกชนะกิโรนาไปถึง 3-1 ซึ่งล่าสุดก็เตะกลางสัปดาห์มาเป็นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกก็บุกชนะเนมานจากเบลารุสไปได้ในเกมแรก 1-0 นะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นออกุสโตบาทอล่านะครับแนวรับมีอีวานบาลิลูฟอยเรียนเดจูเน่นะครับโจซัววัวทัว ปาชาแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นออสการ์เทโยนะครับเกราดกัมเบลอูไนโลเปสนะครับแนวรุกเป็นเซอร์จิโอคาเบโรฟรานเปเรสแล้วก็รันดี้เอนเทกานะครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังบินเบาชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอแค่ 1 ครั้งฤดูกาลที่แล้วบินเบาชนะไปกลับนะครับในบ้านของบินเบาชนะ 3-1 ในบ้านของราโยก็แพ้ไป 1-2 วันนี้เขามองว่าแอตเลติกบินเบาเป็นต่ออยู่พอสมควรต้องชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไปผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับบินเบาในเกมนี้นะแม้ราโยจะผลงานดีแต่บินเบาขึ้นชื่อในการเล่นในบ้านอยู่แล้วจะชนะได้ในเกมนี้เชียร์ไปที่แอตเลติกบินเบาครับ สรุปวันนี้ครับกระแสไทยลีกของเราพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมชอบนิวคาสเซิลนะครับกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีผมชอบโตริโน่ ลาลิกาสเปนผมชอบแอตเลติกบิลเบา อันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้เพื่อนกันหรือว่าต้องการพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาเพื่อนกันได้ที่ไลน์แอดของเรา @ไทย33 เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้า @ไทย33 เป็นภาษาอังกฤษครับ